สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกมมือถือนะครับผมนะที่ที่เป็นชื่อว่า Zombie War นั่นเองนะหรือว่า Global เอ่อ Defense Zombie War แล้วก็เป็นเกมแบบแนว Tower นะครับผมนะก็เรียกว่า Tower อะไรประมาณที่แบบว่าตั้งป้อมแล้วก็จะมีแบบตัวอะไรเดินมาแล้วก็เราก็ต้องแบบจัดการไม่ให้มันไปถึงอีกฝั่งประมาณนั้นนะคล้ายๆแบบพืชประทานซอมบี้อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่านะว่าตัวเกมมันเป็นยังไงนะคือเกมนี้มันมีมานานมากๆแล้วนะครับผมผมเล่นตั้งแต่สมัยผมแบบเป็นเด็กน้อยเลยนะครับผมนะลองดูดีกว่าว่าเป็นยังไง Please click one ฮะ อ๋อต้องเลือกเหรอเลือกจุดเหรอโอเค โอ้โหตอนนี้เราก็มีอาวุธประมาณนี้นะครับผมนะก็โง่ๆเลยมี hard มี hell มีธรรมดาเอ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 าระดับนรกแตกหมดเลยแล้วก็มีธรรมดาหรือว่ามีแบบว่าน่าจะแบบไม่สิ้นสุดบ้างนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ endless นะไม่รู้เหมือนกันโอเคเราลองดูเลยดีกว่า แบบระดับนรกแตกนะครับผมนะฮะ โอ้โหเกมมันเก่ามาหาหารู้ได้ตามอ่า Play Store เลยนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นี่ซอมบี้มันจะเดินมาทางนี้นะครับผมนะแล้วเรามีปืน ปืนอันนี้จัดการตรงนี้ดีกว่าทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินเร็วเกิน เฮ้ย เดินเร็วไปเปล่าเอ้าไม่ยิงอ่ะ เออสวย โอเค มันคุ้มป่ะเนี่ยผมตั้งตรงนี้เนี่ย ย้ายได้ปะ โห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 มาเยอะจัด มาเยอะจัดตั้งทุกมุมเลยละกันผมว่าเอาตังค์หมด แล้วก็จะแบบมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ เฮ้ยเกมนี้บอกเวลาชีวิตจริงด้วยเหรอโคตรดีเลย เฮ้ยหมาวิ่งโคตรไวเลยทุกคน เฮ้ยเหี้ยแพ้ปะเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ยมันวิ่งไวจัดอะทุกคนมันเล่นยากอะมันด่านอย่างอย่างที่บอกว่าด่านมัน นี่จี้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 ผมกดอะไรมาเนี่ย โอ้ยมีฮอซอมบี้ด้วยเหรอ <laughs> นี่ก็มีเหรอ ตอนนี้ตังค์ผมจะหมดแล้วเอ้ยได้อะไรได้หมวกทหารมาเอามาทำไม ผมจะอัปเกรดนะผมจะอัปเกรด อัปเกรดคืออันไหนอันนี้เหรอโอเคโอ้ยยิงรั้ว เชี่ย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 ปลาค้างหมดเลยพวกมึงอะ บอสบอสบอส ตั้งมุมนี้โอเคผ่าน โอ้เฮียถ้าเรากดเมื่อกี้ก็คือแบบว่ามันจะแบบ ยิงเร็วแล้วก็มันก็จะพังไปเรื่อยๆเอาโนไม่นะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ไหววะทุกคนแม่งยาก เอาพังหมดเลย heat over เอาไปเลยเพื่อน ยิงแบบ overheat โอ้โหไม่ผ่านเลยที่โคตรยากเลยว่ะ ไม่น่าเอาโบทยากมาเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วเรามีแค่อันเดียวอ่ะออกก่อนได้ไหม ออกก่อนดีกว่าผมว่ารีใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ผู้เล่นหลายคนถามฉันว่า
โอ้โห มามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้อันนี้ง่ายน่าจะง่ายมั้ง มันให้เราเลือกเหรอนี่ไงเมื่อกี้ผมเอาแค่อันเดียวนะครับผมนะมาระดับยากสุดขอใหม่อีกรอบดิ วอชิงตันดีซีเหรอเนี่ย แกตลิง ทำไมมันยิงได้แค่แบบมุมอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยวะ โอ้โห เอ้ยอันนี้พ่นพ่นน้ำแข็งช้า โอ้คือแบบมุมมันเหี้ยมากอ่ะ โอ้โห โอ้โหโหอืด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 หมดเลยเชี่ยเอ้ยอืดอืด ต้องไม่พลาดละ overheat ไปเลยปะ ยิงแบบ overheat ยิงแบบ overheat ไป คือแบบมันแค่แบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเหรอมันไม่แบบเป็นทรงกลมเลยวะ ไอ้เหี้ยวางซ้ำตรงนี้ไม่ได้ด้วยเอ้ยวางได้วางได้ โอ้โห เหี้ยยากจัด แล้วเราจะดูเลือดตัวเองโอ้โหมีมีตัวแท้งใน Left four Dead slow slow มัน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 สวยสวย slow มัน slow มันเพื่อน เฮ้ยได้ท้อง โอ้บอสเชี่ย ยากจัดโหอันนี้จีได้ปะเอ้ยจีได้โอเคสวย เร็วเร็วเร็วอีกขออีกนิดนึงสวยตายฮอไอ้เชี่ยเครื่องบิน ผม ผมมองข้างๆอย่างนี้ด้วยเอ็นสิบบาทเนี่ยมาดิ วางแม่งหมดเลย วางแม่งหมดเลย มาดิ น่าจะไหวน่าจะไหวรอบนี้ ไหวหรือเปล่าวะ ได้ปะ โอ้ยไม่ไหวหรอ โอ้โห แพ้เลยปะเนี่ยไม่แพ้หรอ โอ้เอามันไปเรื่อยๆเหรอมันไม่แพ้เหรอเนี่ย โอ้โหโคตรถึกเลยซอมบี้ เราสามารถเล่นเวลาได้ปะเนี่ย โอ้โหแม่งไม่ผ่านวะ <laughs> แม่งมันถึกเกินว่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โอ้ เลือดมันมีหกพันนะตัวกู overheat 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 ให้หมด overheat เฮียมาดิ กูต้องผ่านสักรอบแล้ววะ มาดิ overheat overheat เฮีย overheat แม่งลุมยิงทุกที่เลยสวย เฮียต้องเล่นแบบแนว overheat แล้วทุกคน overheat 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 ให้หมด เฮียกูเล่นแนว overheat โอ้โหก็ยังไม่ผ่านเลยโอ้แพ้ทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยมันยากกันเนี่ยโอเคต้องแบบค่อยๆเล่นว่ะผมว่านะครับผมนะหรือไม่ก็แบบต้องรอได้อาวุธที่มันดีกว่านี้นะฮะ ที่มันยากอยู่ยากอยู่ เกมสมัยเด็กกู <laughs> เอ่อมันมีอะไรอีกไหม Health อัปเกรดนี่อัปเกรดน่าจะอัปเกรดอาวุธได้นะครับผมนี่อัปเกรดอาวุธ แล้วเอาตังค์ไหนมาอัปเกรดอ่ะโอ้โหต้อง หนึ่งหมื่นวิอะไรอัปเกรดหนึ่งไป point โอ้โหซื้อ point แมวอ่ะไม่ซื้อไม่มีตังค์ ไปซื้ออาวุธอื่นได้ไหม หนึ่งพันอัปเกรดตอนนี้เรามีเท่าไหร่ตังค์เจ็ดสิบบาทเองเหรอเฮีย โคตรทนโคตรดูเล่นเลยโอเคแล้วว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะเกมก็เป็นอย่างนี้แหละมันยากอยู่นะ มันก็ไม่เชิงยากหรอกคือผมไปอ่าเล่นให้มันยากไงผมเอา normal โอเค โอเคลองง่ายดูสักรอบมา โอเค โอ้แป๊บเดียวตายห่าหมดเลยดูดิ แล้วได้ตังค์มาเยอะเลยเออ ค่อยๆเล่นก่อนวะผมว่า นี่เอ้ย easy เลยหมดง่าย ไอ้เชี่ยมีฮอมาด้วย ไม่ไงล่วงไปดิ เฮ้ยเฮ้ยบอสแทงเชี่ยไหวปะเนี่ย เชี่ยไม่ไหวเหรอ overheat ไป ยิงไป ปับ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  เอาเชี่ยไม่ถึงเหรอหรืออะไร overheat สวยโอ้โหองไม่ทัน เฉยเสียดาย มีถึงยี่สิบด่านเลยเหรอเฮีย ไหวไหมเนี่ยกู เฮ้ยอัปเกรดมันอัปเกรดได้นี่หว่า โอ้ยแย่ละและไอ้เคียนี่เหลือมาตัวหนึ่งไง เลขมาเลยขี้เกียจ โอ้ยโหก็นึกว่ามันจะลงโดนตัวนี้โอ้โหเริ่มไม่ผ่านแล้วตังกูมันไม่ได้เลยสักทีว่าไม่ผ่านด่านก็ไม่ได้ตังค์หรอ ตังค์ได้โคตรยากเลยทุกคน โอ้เครื่องบินก็แม่ง เฮียขนาดด่านง่ายเนี่ยตังค์มันได้ยากเกินว่ะ โอ้โหไม่ผ่านอีกอะ แพ้เลยปะเนี่ยยัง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 เลือดมันหมื่นหนึ่งแล้วอ่ะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวรอบนี้ผ่านสวย เว็บหนึ่งได้ยี่สิบบาทเองอ่ะไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย โอ้โห เหี้ยมันยิงไม่ถึงไอ้พวกเนี้ย เก็บสะสมซื้อไอ้เครื่องยิงจรวดดีกว่าผมว่า โหไม่ผ่านอีกแพ้อีกแล้วนะกูดูทรงแล้วเนี่ย แพ้ได้ปะยังยังมันมีเลือดตัวเองปะเนี่ย อ๋อนี่ไงมันไปไปถ้าไปถึงยี่สิบตัวมันก็จะนี้ โอ้โห ไอ้เหี้ยมันถึกจังวะเนี่ยอ๋อถ้าแบบถ้ามันเข้าไปถึงยี่สิบตัวคือเราแพ้เลยทุกคน เชี่ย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 ไทยอันนี้ใจแม่งเลยสัตว์ ไม่ตายเหรอ โอเคตาย โอเคผ่านสวย ไป โอ้โห สิบแปดตัวถ้ามันเข้าไปอีกสองตัวคือเราแพ้เอ้าแล้วกูตัวนี้มันจะพังได้ไงเนี่ย สิบเก้า โอ้โห ขาดแค่ตัวเดียวสโลมา เฮ้ยเฮียไม่ไหวไม่ไหว overheat ไป overheat ไปไหนๆก็จะพังแล้ว เฮ้ยจะแพ้แล้วโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เอายังแพ้เหรออ๋อต้องผ่านอีกด่าน โอ้โหเครื่องบินซอมบี้เครื่องบินก้อนเบ้อเร่อเลยดูดิโอ้โหแพ้วะยังไงก็ไม่ไหววะ <laughs> เชียอ่ะ เรียบร้อยแพ้ <laughs> โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะเป็นเกมแบบว่าแนว tower นะครับผมนะอย่างที่เห็นนะก็แบบเล่นได้แบบชิวๆนะครับนะก็น่าจะแบบไม่มีเน็ตก็เล่นได้นะอันนี้ ก็ไม่ยากจริงนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้บายครับผม